วันนี้ก็จะมา อันนี้กว่าเราเราตั้ง คลิปใหม่แล้วต่อไปจะมีทุกอ่าทุกเดือนหรือทุกอาทิตย์เลย คือเห็นเฮียเห็นโปรครับ เอางี้ดีกว่าเอาชัดๆไปเลยเฮียเอามาตอนไหนเห็นโปรตอนนั้น
เอาแต่เชียร์มาตลอดเลยนะก็เห็นปู
ก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเดี๋ยวมีโปรโปรละโปรโปรระทึกใจ
เออ
ระทึกเลยนะจะบอกไว้ก่อน ก็ตอนนี้ก็ที่ลูกค้าเคยเห็นแล้วเนาะก็สูงประมาณคร่าวๆเก้าสิบนะตัวนี้นี่เป็นเป็นช่วงอ่าเขาเรียกนะคลิปเห็นเฮียเห็นโปรแล้วกันครับผมเราเรามาดูกันครับล้อร้อยเก้าสิบเซนนะครับวัดยังไงไปส่องทางนู้นเลยครับ นี่ครับท่านต้อง ให้ให้ให้อ่าอยู่ปลายสุดนะครับให้ฉากนะครับไม่ให้มันเงยขึ้นไป นะครับดูนะครับเราลากให้ดูนะ ครับอ่าตรงนี้ดูดูดูฉากกันครับตรงนี้ครับนี่ครับ อ่าฉากนะครับเนี่ย ตามจริงอ่ะมันวัดได้อยู่มาเก้าร้อยเก้าสองร้อยเก้าสามเราตีร้อยเก้าสิบก็พอเพราะเนี่ยครับไปครับเนี่ยผมจับให้เพราะมันเขาเรียกดอกยางมันค่อนข้างเอียง
ต้องต้องเอาไม้บรรทัดทาบก่อนใช่ไหม
ใช่ถ้าถ้าตรงปลายสุดนะครับไม่ถ้าถ้าแบบเอียงอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ
ไม่ได้เนาะ
อ่าอันนี้คือถ้าถ้าแบบเอียงตามดอกตอนยิงตอนยิงมันต้องสนนับปลายสุด เห็นไหมครับคร่าวๆนะเราตีร้อยเก้าสิบก็ได้ครับคร่าวๆแต่แน่นอน
เอาร้อยเก้าสิบก็พอนะเฮีย
มันเกินร้อยเก้าสิบแน่นอนครับผมบอกเลยครับนะ ตัวนี้ก็เป็นเบอร์ยางเราระบุเบอร์ยางไปเลยชัดเจน
ใช่
สิบสองจุดสี่ขีดห้าสิบสี่นะครับ นะครับเราย้ำนะ สิบสองจุดสี่ขีดห้าสิบสี่นะครับส่วน สิบสองจุดสี่ นี่คืออะไร สิบสองจุดสี่ คือหน้ายาง
เราก็ต้องทาบแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผมเนี่ยครับขนานกับนี่นะเราส่วนปลายสุดที่ที่มันสูงสุดนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตี ยี่สิบเก้าจุดห้า ตีสามสิบเซนนะครับประมาณนี้คร่าวๆนะครับยี่สิบเก้า
เอายี่สิบเก้าก็ได้
อ่ายี่สิบเก้านะครับนี้เราถ่ายให้เห็นชัดเลยนะ เนี่ยครับ ถ้าถ้าแบบนี้มันจะเอียงนิดนึงนะแต่ยังต้องมาทับตรงนี้ตรงตรงส่วนนี้ใช่ ส่วนที่มันไปสุดนึกออกไหมตรงดอก เนี่ย
ตรงนี้นะ
ดักเออประมาณนั้นเนี่ยครับวัดที่อีกรอบนึงเลยนะครับมันขึ้นอยู่กับวิธีการวัดนะครับตอนนี้
ใช่
อ่าตีคร่าวๆสามสิบเซนแล้วกันทั้งนั้น
มันมันถ้าวัดแบบนี้มันจะได้สามสิบกว่า
อ่าใช่ครับ
อ่าก็ประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับผมยางนะเราวัดส่วนส่วนปลายสุดนะครับดอกยางฝั่งละเนี่ยครับ
ถ้าเอาดอกยางใช่ไหม
เห็นไหมครับประมาณสิบห้าเซนนิดๆตีสิบห้าเซนก็พอเห็นไหมครับตรงนี้
ไหน
นี่ไงตรงดอกกลาง ต้นกลางต้นยังไงนี่ไงฝั่งนี้ไง
อ๋อตรงนี้เหรอ
อืม นี่ครับเพราะว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยเอาเอานี่ออกเลยไม่เป็นไรเนี่ยเห็นไหมครับ กลางเนี้ยประมาณ สิบห้าจุดห้า แปลว่าสองข้างก็ต้องเป็น
อืม
สามสิบจุดหนึ่ง เอ้ยสามสิบเอ็ดประมาณนะครับเราใช้คำว่าประมาณนะเพราะมันวัดยากนิดนึง
เซนสองเซนก็ไม่ต้องจับผิดกันมากขนาดนั้นก็ได้เนาะ
ก็ก็อันนี้ก็อธิบายชัดเจนนะครับตัวนี้เบอร์ยาง สิบสองจุดสี่ขีดห้าสิบสี่ ความสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเซนนิดๆหรือหนึ่งร้อยเก้าสิบเซน ยางที่ประมาณสามสิบเซนแน่นอนครับตอนนี้ที่เราวัดเมื่อกี้เอาแค่ดอกยางนะตัวเนี้ยเหมาะกับรถไซส์ไหนคือเหมาะกับกลุ่มห้าสิบแรงขึ้นไปราคาจำดีๆนะจำดีๆให้ท่องไว้ด้วย เห็นเฮียเห็นโปรราคานี้ไม่มีบ่อยนะ
ตามจริงตัวนี้มันใส่ได้ทั้งร้อยสามแปดและร้อยสามสี่ใช่ไหมเฮีย หรือว่า
อ่าเดี๋ยวเราจะบอกก่อนเอาเอาแบบเอาแบบราคา basic เราก่อน เนี่ยครับร้อยเก้าสี่ร้อยเก้าสิบเซนแล้วกันเกินแน่นอน หน้ายางประมาณสามสิบเซนนะครับก็คือร้อยสามสิบสี่นะครับตัวนี้จะเป็นหน้ายางห้านิ้ว อย่าเพิ่งแปลกใจตัวนี้คือตัว basic เรา แปดนิ้วเราก็มีอันนี้เบอร์อะไรนะ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ขีดสามแปดนะครับ นะครับเราก็นับส่วนที่สูงสุดนะ นะครับ มันจะมันจะเนี่ยครับ
ต้องต้องเอาไม้มาทับวาดเนาะ
นี่ครับเราขนานกับจุดที่สูงสุดนะ ชัดเจนนะ
อืม
ประมาณร้อยสามสิบสี่นะครับผม ตัวเนี้ยหน้ายางถ้าตามเบอร์ยางคือห้านิ้วนะครับแต่ถ้าวัดจากแก้มยางอ่ะมันก็ใหญ่กว่าอีกประมาณเอ่อห้านิ้วครึ่งหกนิ้วนะครับนะครับถามว่าหน้ายางวัดยังไงเราวัดตรงนี้เลย นะครับจุดที่สูงสุดนะครับเห็นไหมครับ ฝั่งละประมาณสองนิ้วครึ่งนะครับเราวัดจุดที่ปลายสุดนะครับ นี่ครับดูง่ายๆก็ได้อ่ะตรงนี้ก็ได้อ่ะตรงนี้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 จะเห็นขอบยางนะเห็นไหมครับ
มันบังกระดาษเนี่ย
โอเคโทษโทษครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับสองนิ้วครึ่งก็คือถ้านับดอกยางเดียวอ่ะประมาณ ห้านิ้วนะครับแล้วคราวนี้ชุดอย่างเงี้ยเหมาะรถไหล ตัวนี้เหมาะตั้งแต่สี่ห้าสี่เจ็ดถึงห้าสิบแรงกว่าขึ้นไปนะครับไม่ว่าเป็นคูโบต้ายันมาจอเดียได้หมดทุกรุ่นได้หมดเลยยี่ห้อครับเราเป็นโรงงานผลิตครับ
หกสิบแรงทำได้ไหม
ได้
หกสิบห้าเจ็ดสิบ
ความจริงคือถามว่าเบื้องต้นอ่ะโทรคุยกับเราอ่ะเรามีสเปคเบื้องต้นแล้วเพียงแต่ต้อง recheck กันเฉยๆถามว่าเราให้แบบนี้เลยล้อหลังสองล้อสีขาวนะนี่อันนี้สีเหลืองเฉยๆไม่ทำสีล้อหน้าสองล้อ ดุม สองดุมหลังสองน็อตยี่สิบสี่ตัวนะครับ อย่างเงี้ย อ่ะเรามาดูโพยกัน ถ้าถ้าไม่จำเป็นต้องจำราคาปีที่แล้วหรอกเออราคาล่าสุดนะครับ ชุดเนี้ยไม่เอาดุมหกหมื่นสามพันเก้าร้อยบาท ย้ำนะไม่มีดุมหกหมื่นสามพันเก้าร้อยบาทเป็นถ้าเพิ่มดุมเพิ่มน็อต คูโบต้ายันมาเพิ่มสามพันนะครับส่วนยี่ห้ออื่นก็โทรสอบถามเอานะครับเพราะมันมีความยากนิดนึงนะครับ ร้อยเก้าสี่เนี่ยสู้อะไรได้อีก ถ้าบอกว่าชอบรถใหญ่ๆระดับห้าสิบห้าแรงขึ้นหกสิบแรงขึ้นทำได้ไหมทำได้ ล้อหลังจำนี้นะคราวนี้ล้อหลังร้อยเก้าสิบเซนหน้ายางกว้างประมาณสามสิบเซนนะครับ มาเจอล้อหน้า ร้อยสามสิบแปดเซนหน้ายางกว้างแปดนิ้วเราวัดจากดอกยางตรงกลางนะดูปลายปลายดอกยางนี่ เกือบสิบเอ็ดเซนแล้วคร่าวๆนะแต่สี่นิ้วอยู่ตรงนี้เอง ความจริงมันแปดนิ้วกว่าเนี่ย
พูดแบบนี้ก็พอ
ใช่อ่ะโอเคเราตีแปดนิ้วกลางจะได้จำง่ายๆร้อยสามสิบแปดหน้ายางกว้างแปดนิ้วล้อหลังร้อยเก้าสิบกว้างประมาณสิบสองนิ้วถ้าไม่รวมดุมไม่รวมน็อตหกหมื่นห้าพันเก้าร้อยบาทผมถามว่าแพงกว่าตัวนี้เยอะไหมไม่เยอะแค่สองพันเองถ้าสี่ห้าที่เจ็ดใช้ตัวนี้ก็พอครับจ ท่านจะลืมนะท่านซื้อไป ถ้าเบอร์ใหญ่ยางนอกยางในก็แพงขึ้น
อ๋อ มันเป็นแบบนี้ด้วยใช่ไหม
อย่าลืมนะ และท่านสังเกตท่านสังเกตรถแทรกเตอร์ เห็นไหมครับ ล้อหลังเนี่ยเห็นไหม สิบสามจุดหกนี่คือประมาณ สิบสามจุดหก นิ้วนะ ประมาณ สิบห้า เซนกว่ามั้งนี่
เออใช่
นี่ครับเนี่ยประมาณคร่าวๆนะผมก็ สามสิบสี่ สามสิบห้า เซนคร่าวๆนะเนี่ยรถสี่เจ็ดนะดูรถสี่เจ็ดก่อน แล้วดูยางหน้าดิ เมื่อกี้สามสิบสี่ สามสิบห้า เซนดูยางหน้านะ สิบเก้า เซนเองอ่ะ ก็หน้ายางแปดนิ้วก็หกหมื่นห้าหกหมื่นแปดพันเก้าร้อย